ด้านหน้าก็จะแม่นเป็นสถานีของ BRT ตลาดเช้าเนาะปัจจุบันนี้คือว่าเพิ่นได้มีการขยาย ทางในส่วนนี้ออกตืมแล้วก็ได้มีการปรับ เครื่องกลางเนาะให้เป็นแลวของรถ BRT นั่นเองทางด้านนี้ก็จะแม่นเป็นสถานีของ BRT เนาะทางด้านนี้แม่นเป็นสถานีรถเมล์ ประจำสายทางทั่วไปเนี่ยกงกันข้ามใกล้ๆกันเลยทางนั้นก็จะเป็นตึกของตลาดเช้าเนาะ ปัจจุบันนี้ในแถวๆนี้แหละแม่นแต่ก่อนเขาจะสังเกตเห็นว่าผู้คนที่มาตลาดเช้าเนาะเพิ่นก็จะมาจอดรถทางด้านนี้ได้เนาะแต่ปัจจุบันนี้เพิ่นบ่ให้จอดแล้วอันนี้จะแม่นเป็นลักษณะโครงสร้างเนาะของสถานีตลาดเช้าใหญ่เลยแหละเนาะทุกท่านเนาะใหญ่ยาวพอสมควรเลย อันนี้ก็จะแม่นเป็นแลวของรถ BRT เนาะ อยู่เครื่องกลางนั่นเองมันก็จะมีการปรับ อันนั้นใหม่ แล้วก็ ใน จุดนี้เพิ่นหากันนำเอาเป็น ก้อนเอื้นว่าก้อนคอนกรีตเนาะเอามาสร้างปักเป็นแลวปู้เนาะทุกคนรถติดยาวมาแต่ส่วนในของทางด้านนั้นพุ่นเลยทางด้านนั้น สี่แยกไฟแดงที่ออกไปดงปลาลานแล้วก็ออกไปหัดฝุ่นทางด้านหน้านี่ฝั่งทางกันนั้นก็ติดเช่นกันเนาะอันนี้เป็นลักษณะ โดยรวมเนาะมันก็ยังสร้างบ่ทันได้สำเร็จเทื่อเพราะว่าตามแล้วของรถBRT นี่มันก็จะออกไปใส่อันแถวๆเส้นทางแคมป์ของอย่างต่างๆเนาะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเบิ่งเด้อ ว่าออกจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวไปรีเทิร์นรถก่อนนี่แต่ก่อนนี่เฮามาตลาดเช้าเนาะเฮาก็จะเห็นที่เอิ้นว่าในส่วนของทางด้านนี้เนาะ ทางด้านนี้ฝากกับนี้มันก็จะจอดรถ แต่ปัจจุบันนี้ก็จอดบ่ได้แล้วเนาะ ทางด้านรถทางด้านหน้าไปแล้วเพราะว่าก็ยังถ้าว่าจอดรถนี่แม่นไปบ่ได้เลยเนาะเส้นทางเส้นนี้แห่งแคบเนาะ ถ้าจะขยายนี่ก็ถือว่าชุดแล้วทุกท่านเนาะในเรื่องของการขยาย ทางฝากกำนั้นออกไปก็มีแต่ว่าในเรื่องของการเคลียร์ บ่ให้รถเนาะเข้ามาจอดในแคมทางของทางฝั่งกับนั้นนี่เพิ่นก็มีแจ้งการ หนังสือแจ้งการเนาะบ่ให้มีการจอดรถแบบนี้เนาะจอดรถแบบนี้ เพื่อเป็นการ หลีกเลี่ยงเนาะบ่ให้มี รถติดนั่นเองเนาะมันก็ถือว่าจับเลยได้นี่ทุกท่านนี่เราสังเกตเบิ่งเนาะ ก็สิแบบคันยับเข้าไปก็แบบบ่มีทางยางแล้วเนาะจำแล้วเนาะ นี่แบบนี้เนาะเพิ่นห้ามบ่ให้จอดแบบนี้แล้วเนาะ ถ้าบ่ให้จอดเขาก็จะได้เส้นทางเพิ่มขึ้นกว้างขึ้นนั่นแหละทุกท่าน เจ็ดแล้วเด็กคือกัน นี่บางช่วงเลยอันนี้เพิ่นหาก็มีการลง หน้าอย่างใหม่ หลายจุดเลยแหละที่ลงหน้าอย่างใหม่ เปิดแล้วไปได้บ่ ไปบ่ได้เนาะ ทางด้านหน้าอาจจะออกไป อันนี้ไม่เอิ้นว่าเป็นตลาดหนองจัน ทุกท่านเป็น อาคารเก่าอาคารแก่เลยแหละเนาะก็เคยเห็นเคย พบเจอมาแต่โดนนานแล้วเนาะสำหรับในเขตพื้นที่นี้ เดี๋ยวข้าพเจ้าสิโค้งรถกลับ พาทุกท่านไปเบิ่ง ว่ามันออกไปฮอดไสแล้วมันเข้ามาฮอดไสเนาะสำหรับ เส้นทางในพื้นที่ที่ว่าเอิ้นว่าในโซนทางด้านนี้เนาะของ แลวของ BRT นี่ ออกมาด้านจุดเนี้ย กำลังก่อสร้างอยู่เนาะถือว่ายังมีอีกหลายหน้าเวียกอยู่เนาะสังเกตเห็นแล้ว ก็ถือว่ายังบ่ทันได้แล้วง่ายเลยเนาะถ้าเบิ่งภาพโดยรวมแล้วของเส้นทางนี่ คือจุดนี้คือกันนี้เนาะ เพิ่นหากับมีการเทหน้ายางขึ้นไป เมื่อบ่โดนมานี่เองเด้ หลายท่านก็ต้อง อดทนนำกันนั่นแหละเนาะเพราะว่าอยู่ในช่วงของการก่อสร้างแด่แต่ว่าถ้าหากว่าได้เปิดนำใช้มาแล้วก็ต้องฮู้ตื่มอีกเนาะว่าผลออกมาเป็นแนวใดเพราะว่าจุดเป้าหมายของเพิ่นก็คือการพัฒนาแล้วก็เพื่อเป็นการลดผ่อนการนำใช้ยานพาหนะเนาะที่จะเดินทางเข้ามาในตัวเมืองแล้วก็เพื่อเป็นการสร้าง สิ่งใหม่ๆเนาะที่เข้ามาในทางบ้านเฮา คือในปัจจุบันนี้แหละเนาะที่เฮาเห็นกันก็คือหลายๆประเทศเพิ่นก็มีการพัฒนามีการส่งเสริมต่างๆนะทางลาวเฮาก็เช่นกันเด้อทุกคนเนาะ เห็นว่าทางใต้ทางปากเซทางสวรรค์นี่ก็สวยงามเหมือนกันเนาะตัวเมืองทางเพิ่นก็ได้ นี่เดี๋ยวมาเปอะอยู่เส้นทางเส้นนี้อีกนำกันทางฝากการด้านนี้เพราะว่าสิออกจากจุดนี้ไปทางด้านหน้าเด้ทุกท่านเนาะสิ พาทุกท่าน ออกไปส่วนของทางด้านหน้าเนาะ ออกไปซื้อเพิ่นเลยเนาะไปเบิ่งทางนั้นเนาะว่ามันเป็นแนวใด สองคันบ่ได้เด้นี่เนาะได้คันเดียวค่ะว่าเป็นรถคันใหญ่ เอาแล้วมันก็มาคาตัวนี้นำตืมเนาะคาบ่อนระบายนี่ก็เลยเฮ็ดให้รถบางคันมันก็ไปบ่ได้เนาะ จุดขายปี้สถานต่างๆ บ่อนจอดรถตลาดเช้าเนาะเข้าออกทางด้านนี้ ทางแยก เดี๋ยวฝากทางด้านนี้ทุกท่านเนี่ยตึกอาคารของตลาดเช้า พอสังเกตเห็น แล้วของเพิ่นนี่มันออกมาตาม เส้นทางทางด้านของ เฮาออกไปทางด้านข้างของสถานทูตฝรั่งพุ่นเนาะ สังเกตเห็นแล้วที่ เพิ่นสร้างไปนี่เนาะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปเบิ่งก่อน เพราะว่าข้าพเจ้าเคยนำเสนอก่อนหน้านี้แล้วเข้ามาก่อนหน้านี้มันยังบ่เห็นเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้เห็นแล้ว 6 นาทีเนาะยังวนเวียนแต่อยู่ในขอบเขตพื้นที่แถวนี้อยู่ยังโค้งไปโค้งมายังบ่ได้ไปฮอดไสบัดนี้ นี่ เลี้ยวทางก้ำขวาออกไปใส่ถนนลานสร้างเด้อทุกท่านเนาะหาออกไปซื้อพูนก็จะแม่นใส่แก้มของของหมอมโหสถเนาะ ทางด้านนั้น ถ้าเฮาเลี้ยวทางก้ำซ้ายก็แม่นไปใส่ศูนย์การค้าเนาะทางภาคซันเวียงจันทน์เซ็นเตอร์อย่างต่างๆออกไปใส่ ถนนคูเวียง หรือว่าออกไปใส่บึงขยองอย่างต่างๆ เส้นทางแถวนี้ บรรยากาศในช่วงตอนแลงปัจจุบันนี้ก็แม่น10อยู่ที่ 16 โมง 30 ปลายนาทีเนาะก็ถ้าว่าซับบ้านเฮาก็แม่น4 โมงนั่นเอง มีมาก็ดีหลายอย่างนะทุกท่าน มันก็ช่วยได้หลายอย่างนั่นแหละทุกท่าน เนี่ยเพิ่นก็กำลังมีการ ลื้อแล้วอยู่เอา เข้าทางไหนออกทางไหนเนาะอ๋อน่าจะแม่น งงคือกันเนาะจุดนี้ โอ้ข้าพเจ้าขับอยู่ใน แล้วของ BRT เนาะตอนนี้ งงคือกันว่าสิเข้ากลางหรือสิออกแจเนาะเมื่อกี้นี่ บ่เป็นหยัง น้อยเดียว นี่ มาฮอดจุดนี้เลยทุกท่านประมาณนี้เลย เส้นทางเส้นนี้มันเพิ่นขยายได้เนาะในวิดีโอที่เขาเจ้านำเสนอไปประมาณ2 เดือนที่แล้วนี่เห็นว่า ตอนที่ว่าเพิ่นมีการขยายอันขอบ บาทางจุดนี้ออกเนาะนี่ก็คือจุดที่มีการขยายก็ได้เพิ่มขึ้นมา1เลนเนาะทางด้านจุดนี้ ในอนาคตต่อหน้าไปเราก็ต้องได้มีการปรับ พฤติกรรมในการนำใช้รถใหม่นั่นเองเดี๋ยวทุกท่านเนาะ ว่าเรา ต้องได้ปรับเปลี่ยนนำตืมเนาะ ว่าจะไปแนวใดเฮ็ดแนวใด อาจจะมีการเปลี่ยนทิศทางการนำใช้รถเพิ่มใหม่อีกเนาะ พอมาทางด้านนี้นี่ก็เห็นว่ามีเพิ่นเฮ็ดเป็นแลวเนาะของ BRT ได้ทุกท่านในเพิ่นมีการวาง ก้อนคอนกรีตเนาะแยกอย่างไปประมาณนี้อยู่ทางจุดนี้มันก็จะแม่นออกมาตั้งแต่ในส่วนของ ทางด้าน ทรานซิตมอลเนาะจุดที่เครื่องกลางว่าโฮงอันแถววัดอินแปงนะสามแยกไว้สี่แยกวัดอินแปงมาเข้ามาทางด้านนี้อันนี้แม่นทางฟากของทางด้านหนึ่งเนาะของห้องหมอมโหสถ ทางด้านนี้ แต่ก่อนนี้มันจะเป็นทางด้านหน้าเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่น เปิดนำใช้อาคารใหม่แล้ว อันนี้จะเป็นอาคารเก่าเนาะก็ได้มีการย้ายไปในส่วนของอาคารใหม่แล้วเนาะ อันนี้เป็นห้องหมอมโหสถอาคารเก่าเด้อทุกท่านเนาะปัจจุบันนี้ย้ายไปในอาคารใหม่แล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นสร้างแล้ว2อาคารละบางใหญ่ๆเลยเนาะถือว่าเป็นห้องหมอที่ว่าใหญ่ อันดับต้นๆในนครหลวงในทางลาวเราเลยแหละเนาะห้องหมอมโหสถเนี่ย ครับเจ้าว่าการที่เอารถจักรเข้ามาในตัวเมืองนี่มันง่ายแบบนี้เลยเนาะ มันเขาสามารถแบบว่าซิกแซก อย่างไปได้ เส้นทางเส้นนี้แต่ก่อนมันบ่มีไฟแดงเนาะเพิ่นได้นำเอาไฟแดงมาติดใส่ละ จะเลี้ยวทางด้านอันนี้แม่นเพิ่นมีการปู หน้าทางขึ้นใหม่นะอีกสั้นหนึ่งแล้วนี่เนาะทางด้านจุดนี้นี่ ก็บ่แน่ใจว่า จะกลายเป็น เส้นทางของ BRT หรือบ่นะทางด้านจุดนี้เราสังเกตเห็นว่าปูขึ้นหนาได้ทุกทานเพราะเราจะขึ้นจนจำพี่เนาะเกือบจำทางยางของอันนี้พี่เลย พอแต่ก่อนทางนี้เพิ่นก็มีการปูหน้าทางขึ้น อยู่แล้วเนาะแล้วก็มาปูขึ้นอีก โอ้ ใกล้ๆกันกับ World Bank อันนี้จะเอิ้นว่า World Bank เนาะประจำสปป.ลาวเฮา ธนาคารโลกเนาะห้องการของธนาคารโลก อ๋อทางด้านนี้เพิ่น โอ้โรงแรมล้านสร้าง โอ้ได้เห็นแล้วเนาะเขาจะเอาสังกะสีบังออกแล้วได้เห็นภายในละ อ๋อใหญ่เลยแหละใหญ่โตเลย ติดกับแคมป์ของ อ๋อ บอกงามเลยทุกท่าน เอาฟังด้านหน้า ก็จะสร้างเป็นซุ้มของนั้นนี่ นี่เลยนี่เลย ใกล้ๆกันครับอัน ธนาคารการค้าสำนักงานใหญ่เนาะ นี่ก็ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วยังได้ครึ่งหนึ่งในส่วนของทางด้านนี้ ปูขึ้นอีกแล้วเนาะอันนี้แม่นอ่านตัวเก่าเนาะที่เขาเจ้าขับรถอยู่นี่ บรรยากาศตอนแรงๆในแคมป์ของนี่ฝนชิวสิตกมาเติบนึงละอันนี้เป็นอันด้านเทิงก็จะเป็นห้านกินดื่มเนาะมหาศาลด้านลุ่มก็จะแม่นเป็นคาเฟ่ คาเฟ่ด้านลุ่มเป็นคาเฟ่เนาะเป็นสตาร์บัคห้านกาแฟสตาร์บัคเนาะคาเฟ่สตาร์บัค บรรยากาศแคมป์ของโอ้ บ่ได้เข้ามาบ่ได้ มาเห็นบรรยากาศแบบนี้ ระยะหนึ่งแล้วทุกท่าน รถก็ถือว่าติดอยู่ แต่ก็ยังสามารถ ขับเคลื่อนไปได้เนาะ ห้านกะแลมตึกอาคาร ห้างกาแฟสีนุกกาแฟลาว ส่วนหลายหอมซอย ในตัวเมืองเนาะ เพิ่นมีการปรับปรุง มีการเทหน้าทางเทอันนั้นใหม่ มีการเทใหม่เนาะก็ถือว่า ยังดีอยู่ได้นี่เนาะเส้นทางเส้นนี้ เขารู้สึกว่าหากปรับปรุง ไปเมื่อบ่โดดมานี่เองนะ แล้วในส่วนของทางด้านนี้บาดนี้ อ๋อเพิ่นสร้างเป็นทางยางเอาอันนั้นมาใส่แล้วเนาะ เอาแนวกั้นมาใส่บ่ให้มีการขายเครื่องแล้วก็จอดรถตั้งแต่ ฝั่งทางด้านนี้ไปจนฮอดสีหอมเลย ตลาดกลางคืนเนาะแถวแคมป์ของทางด้านฝั่งของทางด้านนี้เอง โรงแรมอมริโรงแรมที่ว่าใหญ่ในนครหลวงเนาะหากก็เปิดไปเมื่อบ่โดนมานี้เองติดกันกับแคมป์ของเลย สาขา ถ้าจื่อบ่ผิดอยู่ในลาวเฮานี่แม่นจะมีอยู่2สาขาเนาะมีอยู่วังเวียง แล้วก็มีอยู่นี่ในนครหลวงเฮานี่เนาะนำเตือแต่ก็เป็นโรงแรมที่ สวยงามเลยแหละเนาะเป็นโรงแรมใหญ่เลยเพิ่นก็มีอยู่ในหลายสาขาอยู่ต่างประเทศเนาะบ่ว่าจะมีอยู่ทางไทยก็มี ลาวก็มีแล้วก็มีอีกหลายๆประเทศ ถ้าต่อมาทางด้านนี้จะแม่นเป็น โรงเรียนมหาวิทยาลัยปากประสักไอ้ถูกผ่านฝากทางด้านนี้ PV Oil เนาะ Limited B Smile อันนี้เป็นวิทยาลัยปากประสัก วิทยาลัยเกี่ยวกับเทคนิคเนาะเทคนิคต่างๆเรียนเกี่ยวกับเทคนิควิชาสายอาชีพ อันนี้ที่เห็นเป็นอาคารใหญ่ๆเดี๋ยวนี้แม่นเพิ่นปรับปรุงใหม่เนาะแต่ก่อนที่ข้าพเจ้าเคยเห็นว่าเพิ่นว่า โรงแรม LDB นี่หั่นละแม่น ธนาคาร LDB นี่หั่นละแม่นเป็นโรงแรมเนาะแต่ก่อนนี่ตัวนี้ แต่ก่อนที่จะมาเป็นธนาคารมันเป็นโรงแรมมาก่อนแล้วเพิ่นก็มีการปรับปรุง เปรียบสับเปลี่ยนมาใหม่เนาะ อันนี้ก็มีการเทปูหน้าอย่างขึ้นใหม่เนาะใน เส้นทางอ้อมแอมในตัวเมืองนี่แม่นหลายเส้นทางได้ทุกทางเนาะเพิ่นที่มีการปู หน้ายางขึ้นใหม่ ก็เป็นนอนอยู่ในช่วงของการพัฒนาพื้นฐานเนาะของเส้นทางในตัวเมืองเลย ก็ถือว่าเพิ่นมีมาโดดแล้วเนาะทุกท่าน เนี่ย แรงๆมาหน่อยนึงก็ถือว่ารถก็ถือว่าสนกันอยู่เนาะ อันนี้แม่นเฮาข่าวเข้ามาแต่ทางสนามบินก็คือจะแม่นมาแต่ทางด้านเส้นนี้เลยเนาะออกมาทางด้านเนี่ย เดี๋ยวสิพาทุกท่านออกไปนี่เนาะแล้วก็โค้งไปทางสวนเจ้าฟ้างุ่มไปเบิ่ง อีกหนึ่งสถานีเนาะที่ เป็นเส้นทางวันเวย์ แล้วเพิ่นจะสร้างใส่ติดกันกับแคมทางเนาะจะต่าง จากหลายๆจุดเนาะถ้าว่าเป็นสถานีอยู่ในถนนไกรสอนนะมันจะเป็นสร้างใส่เครื่องกลางเลยเนาะแต่ว่าอันนี้มันเพิ่นจะสร้างใส่แคมทางเดี๋ยวพาทุกท่านไปเบิ่งเนาะ ออกมาทางด้านนี้ทุกท่าน เลี้ยวทางกำซ้ายเนาะ เขาจะบ่สามารถเลี้ยวทางกำขวาได้มันเป็นเส้นทางวันเวย์เนาะสำหรับเส้นทางเส้นนี้ แต่ว่า รถมาทางด้านนี้เลี้ยวมาทางอันด้านนี้ได้เนาะ แน่นเลยเนาะ เริ่มแน่นแล้ว ตรงกันข้ามกับโรงแรมคาวพลาซ่าและอันฮอลิเดย์อินนี่เนาะ ฮอลิเดย์อินซาวนี่ก็คือเป็นโรงแรมใหม่นะอันนี้เพิ่นก็มาเปิดอีกเติมอีกเนาะใกล้ๆกันกับโรงแรมคาวพลาซ่าเนี่ยเราก็จะมีเป็นสถานีของ BRT ในทุกทาง เนี่ย BRT เนาะนี่ เป็นสถานีของเส้นทางวันเวย์ เพิ่นจะตั้งอยู่ไซแคมเลย รูปทรงลักษณะเดี๋ยวหาออกไปนี่ก็จะแม่นเป็นสวน สาธารณะเจ้าฟ้างุ่มนั่นเอง ใกล้ๆกันแบบนี้เลยเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าสองโรงแรมนี่มันจะเชื่อมเข้าหากัน ทั้งของคาวพลาซ่าแล้วก็ทั้งของอันฮอลิ ใจเย็นๆอ้าย หลายๆท่านก็อยากไปเนาะก็ม่วนๆไป เขาจะว่าแนะนำรถจักรนี่ถือว่าโอเคที่สุดละเดี๋ยวทางนี้มันจะเป็นประมาณนี้เนาะนี่หลุมลุบเลย ตกเลยเนาะ มันจะ ขึ้นเนาะสูงขึ้นเติมอีก สำหรับ เส้นทางนี่ อันนี้จะมันเป็นสวนสาธารณะเจ้าฟ้างุ่มเนาะ นี่ฝากของทางด้านนี้ อยู่ในนครหลวงของเฮานี่ถามว่าเป็นสวนสาธารณะเนาะที่เป็นอนุสรณ์สถานของ บรรพบุรุษของเฮาอย่างซี่หั้นนะก็จะมีสวนเจ้าฟ้างุ่ม สวน สาธารณะไซเศรษฐาเนาะ ก็คือจะแม่นใกล้ๆกันกับทางด้าน ของธาตุหลวง แล้วก็สวนเจ้าอนุวงศ์ อย่างซี่นะแล้วก็สวนของ ทางด้านเจ้าชีวิตศรีสว่างเนาะใกล้ๆกันกับทาง วัดอิน วัดศรีเมืองเนาะทุกท่านทางด้านนั้น เอาไฮเว่น กำลังสร้างอยู่ นี่รูปปั้นสร้างสามหัวก็คืออยู่นี่ เอาสมพอว่ารถติดกันอยู่ในโซนนั้นเนาะ ก็คือเขาเจ้ามีการสร้าง ปรับปรุงเนาะในทางจุดนี้ ไปทางนั้นก็จะไปสนามบินเด้อทุกท่านเนาะก็บ่ได้อยู่ไกลดอกสนามบินในตัวเมืองของเราก็อยู่ใกล้ๆนี่เอง ใช้เวลาบ่โดนเนาะเดินทางออกจากสนามบินแล้วก็เข้ามาในตัวเมือง ก็จะเป็นชุดนี้จะเป็นเส้นทางวันเวคือกัน นี่กำลังมีการ กั้นทางนะทางจุดนี้ กั้นทางแล้วก็เอาเป็นก้อน อันนั้นมาใส่เนาะก้อนสีมังหันมาใส่มาให้เป็นแลวของ BRT นั่นเองเนาะข้าพเจ้าบ่ฮู้ว่าชื่อที่เป็นทางการหรือว่าชื่อที่เพิ่นเอิ้นกันหันว่าแม่นหยังเนาะ ก้อนสี่เหลี่ยมหั่นเนาะ เนี่ยกำลังมีการเจาะ ทางเนาะฝากทางกำด้านนี้เนาะที่เป็นสถานีของ BRT นี่ทุกคน มีอี2จุดเนาะที่เป็นวันเวเส้นทางวันเวแล้วก็มีสถานีอยู่เลียบทางด้านนี้ก็จะมันเป็นโรงเรียนนี่ ฝากทางด้านนี้เนาะ โรงเรียนเวียงจันทน์โฮจิมินห์เนาะ อันนี้ นี่ลูกค้าถามเบิ่งทางด้านนี้ ก็จะเห็นเลยนี่เนาะ ธนาคารพัฒนาลาวสำนักงานใหญ่ อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ของเรา ข้าพเจ้าเคยเห็นมีโพสต์หนึ่งเนาะที่เพิ่น นำเสนอเกี่ยวกับ ภาพเก่ารูปภาพเก่าเพิ่นเคยเอาลงเอาไว้ว่า จุดนี้หันมันแต่ก่อนมันเป็นโรงแรมเนาะ ก่อนที่จะมาเป็นธนาคารหั่นนะสำหรับพัฒนาลาวนี่ แรงๆมารถก็หลาย ถนนสีฐานอ้อมๆแอมๆแถวนี้ฮะละแม่นแยกหนึ่งเปลี่ยนเส้นทางเส้นหนึ่งรถเนาะ ยาม แรงมาแล้วมันจะมีการใต้ไฟสำหรับ โรงแรมของเพิ่นนี่เพิ่นจะใช้เป็นสีต่างๆเนาะอันนี้ ฝากทางด้านทางออกมาทางด้านกี่พาทุกท่านแยกเข้าไปเบิ่ง ที่เอิ้นว่า สถานีที่ติดกันกับแคมทางเนาะมันเป็นลักษณะประมาณใดเพราะว่าที่นำเสนอในผ่านมากับแมนพาทุกท่านไปเบิ่งแต่สถานีที่มันตั้งอยู่ใจกลางเนาะสถานีที่ตั้งอยู่แคมทางก็มีได้เนาะและส่วนหลายก็จะแม่นเป็นเส้นทางวันเวนั่นเอง ลักษณะเนาะอยู่ในตัวเมืองบรรยากาศ ก็คือสิเป็นประมาณนี้เลย อันนี้เพิ่นก็มีการเท ปูยางปูหน้ายางขึ้นใหม่เนาะสำหรับเส้นทางเส้นนี้ อ้อมทั่วในตัวเมืองเลยแหละทุกท่าน